สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะคุณกฤษดา
บ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษ วันนี้ผมมาอยู่กับคุณนาริยารบกวนเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคุณนาริยาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องยินดีต้อนรับคุณกฤษดาสู่บริษัทไทยนาโนนะคะ ทางบริษัททำเกี่ยวกับไฮโดรโปนิกครบวงจรค่ะ ตั้งแต่ละติดตั้งฟาร์มขนาดใหญ่ ไปมีทั้งระบบ DRFT และระบบ NFT นะคะ แล้วก็มีเป็นโต๊ะเล็กๆสำหรับครอบครัวนะคะ ที่มีพื้นที่น้อยๆ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ นี่เป็นคะน้า
ครับคุณนาริยาแล้วตอนนี้เรามาดูโต๊ะอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้นะคะคุณกฤษดาเป็นโต๊ะ 300 ช่องปลูก เป็นโต๊ะที่ขายดีที่สุดของบริษัทเราก็คือปลูก
อืม อืมชอบพิษตัวนี้
ใช่ค่ะก็คือปลูกผักได้
อืม
300 ต้น อันนี้เป็นผักคะน้า
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ถ้าจะปลูกผักสลัด เราก็ใช้โฟมแบบเดียวกันก็ได้ หรือเราจะเป็นโฟมสลัดก็ได้นะคะ
อืม แล้วอันนี้ตอนอย่างนี้อากาศร้อนๆอย่างนี้ปลูกได้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ปลูกได้ค่ะ ปลูกได้ทั้งปีเลย ถ้าเป็นฟาร์มระบบนี้จะมีผักขายตลอดทั้งปีเลยนะคะ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นคะน้าอะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นคะน้าปกติมันจะมีคะน้าเห็ดหอมมีหลายอย่างเลยค่ะ
เป็นคะน้าปกติ ซึ่งเราสามารถปลูกได้หมด
ปลูกได้หมดคะน้าผักบุ้งกวางตุ้ง
อืม
ปลูกได้หมดเลยค่ะ
ตัวนี้ใช้มานานหรือยังครับเนี่ย
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วโอ้โห
<laughs> ยังอยู่ได้อยู่นะคะ
แล้วอย่างนี้ต้องดูแลอะไรเยอะไหมครับลำบากไหม
ไม่ลำบากเลยค่ะ ปลูกง่ายมากๆ
อืม
อันนั้นจะเป็นแปลงสลัด เดี๋ยวเราไปดูแปลงสลัดกันนะคะ
โอเคครับคุณอารยาครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่อีกแปลงหนึ่งแล้วแล้วแปลงนี้เป็นยังไงครับจำนวนมันต่างกับแปลงเมื่อกี้หรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นแปลงผักสลัดนะคะ
ครับ
ก็ความจริงปลูกได้ทั้งไทยและสลัด สามารถทำเป็น2แปลงติดกันได้ แต่จำนวนมันจะเยอะ
จำนวนจะเยอะอืม
ก็จะปลูกได้ปริมาณเยอะ อันนี้ปลูกไว้ทานเอง ก็จะเก็บค่อยๆเก็บทานแบ่งวางแผนในการปลูกอะค่ะแล้วเราก็จะค่อยๆเก็บทานไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
คุณกฤษดา
ดูแล้วอันนี้มีผักหลายอย่างเลยเนาะ
จะเป็นสลัดทุกชนิดเลยค่ะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูชุดเล็กที่สุดกันเลยนะคะสำหรับ Family Set ให้เด็กปลูก
อืม
ให้ลูกปลูก หรือว่าปลูกเองกินที่บ้านได้ใช้เนื้อที่นิดเดียวค่ะ
อืมโอเค เอาละครับคุณอาริยาแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่อะไรครับเนี่ยมันดูกระทัดรัดน่าสนใจมากเลย
อันนี้เป็นชุดใหม่ล่าสุดของบริษัทนะคะอันนี้จะเล็กและราคาจะประหยัดมากเลยนะคะ
อืม
ชุดละ 499 ปลูกได้ทั้งผักไทย ผักสลัด และปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ผสมปุ๋ยเพาะเมล็ดก็ปลูกก็จะขึ้นได้ผักทานอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่ไม่มีอะไรทำอยู่บ้านเหงาๆก็ปลูกได้หมดเลยนะคะคุณกฤษดา
อืม แล้วอันนี้สามารถปลูกในบ้านอะไรได้ด้วย
ก็ต้องมีแดดอะค่ะต้องมีแดดหน่อย
ต้องมีแดดอ๋อต้องมีแดดก็คือต้องอาจจะอยู่ในบริเวณบ้าน
ใช่ค่ะไปวางตรงไหน
แต่ให้มีแดดหน่อย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณอารยามากนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีผู้สนใจจะติดต่อได้ช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
บริษัทไทยนาโนนะคะ ได้ทั้งไลน์ไฮโดรโปนิกเติม S แล้วก็ไทย หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ นาริยา 081-7839 ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษดามากๆเลยนะคะที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณมากนะครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ